สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับฟีเจอร์ใหม่ของ Voice Botnoi นะครับอ่านะครับก็คือ Gen Script นะครับนะตรงนี้นะครับเราสามารถอัพข้อมูลนะครับลงไปใน ฟีเจอร์นี้นะครับ เพื่อให้ระบบ เอ ไอ นะครับคิดสคริปต์ให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับ ไฟล์ pdf นะครับไฟล์ PowerPoint นะครับ ผมจะลองทดลองอัพรูปภาพขึ้นไปนะครับ อ่าอัพรูปภาพขึ้นไปหารูปภาพนะครับ ของเราที่เราอยากจะให้ระบบ เอ ไอ นะครับคิดคอนเทนต์คิดสคริปต์ให้เรานะครับ ในการ ทำเสียงนะครับผมเจอรูปแล้วนะครับ ผมก็อัปโหลดรูปภาพขึ้นไปนะครับ จากนั้นแล้วนะครับไปเลือกตรงสคริปต์เป็นภาษาไทย โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเราสามารถทำ จำนวนคำนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับ เเพิ่มโทษทีนะครับ เพิ่มความจำนวนคำนะครับ นี่ได้เลยนะครับ แล้วลองกำหนดเอง เราจะเขียนสคริปต์เองขึ้นมาก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ไอเดียของ เอ ไอ นะครับ คลิกไปนี่อันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับเรื่องเล่าอะไรต่างๆ เราก็ลองตั้ง ใช้เขาเรียกว่า เอ ไอ นะครับช่วยคิดนะครับเหมาะสมกับสไลด์กันแล้วกันตรงนี้นะ หรือเปล่าหรือว่าผู้เล่าก็ได้ เราเราเลือกเอานะครับให้เหมาะสมนะครับ จากนั้นนะครับลองกดสร้างข้อความนะครับ ระบบนะครับระบบใหม่ตรงนี้นะครับ Gen Script ตรงนี้นะ ก็จะทำการสร้างสคริปต์ให้เรานี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจสอบสคริปต์ของเรานะครับว่า โอเคไหมนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ อันนี้มันต้องเป็น O เบกนะต้องมี O ตัว O ด้วยเนาะสามารถแก้ได้เลยนะครับอ่าเราก็ดูว่าเอออันนี้แค่เอารูปภาพนะครับที่ไปรับโล่รางวัลเนาะอัพขึ้นไปนะครับ ระบบ เอ ไอ ของ Botnoi นะครับ ก็จะทำการ สร้างสคริปต์นะครับให้เรานะครับตรงนี้นะโอ้ โอเค เห็นแสดงว่าเราเป็นผู้ชายสวัสดีครับเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็เป็นเสียงนะครับเป็นเสียงนะครับ รันแหละนะ อ่าแล้ว ใช่ไหมเอออ่านแล้วอ่านแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับลองอสร้างเสียงอัตโนมัตินะครับตกลงนะครับ ดูซิว่าระบบเสียงอ่าสคริปต์ก็ออกมาแล้วครับ เราก็จะได้เสียงด้วยนะครับ เมื่อกี้รอฟังลองฟังที่ไหนนี่ <laughs> นะครับอ่า โอเคลองดาวน์โหลดมาดูนะครับ ตกลงนะครับเมื่อกี้มีปุ่ม play นะก็ไม่ play นะครับ <laughs> ลองเล่นดูนะครับตรงนี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ของอ่า Botnoi นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ นะครับ นี่ลองดูซิโหลดมาฟังหน่อยซิ ซิปนะครับ นี่มาแล้วครับ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงการประชุมเชิงปฏิบัติการที่สำคัญสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในระดับชาติ งานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเราจะได้เห็นตัวอย่างแนวปฏิบัติที่
โอเคเยี่ยมเลยนะครับ คิดคอนเทนต์ให้คิดสคริปต์ให้นะครับ เพียงเราอัพรูปภาพหรือว่าไฟล์ pdf หรือว่าไฟล์ไฟล์ PowerPoint นะครับ อัพได้เลยนะครับ ลองกันนะครับฟีเจอร์ใหม่ของ Botnoi นะครับ ขอบคุณนะครับทีมงาน Botnoi ที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ มาให้กับครูเรานะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ